สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนับนะครับ นับขาสัตว์ ก็จะมันความจริงมันก็นับขานับหัวอะไรไปนั่นแหละ แล้วจะเคยเจอโจทย์ประมาณว่า ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีหมูและเป็ด มีหมูและเป็ด โดยนับหัวรวมกันได้เท่านี้ และนับขารวมได้เท่านี้ จงหาว่ามีหมูและเป็ดอย่างละกี่ตัว ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทำความจริงนะครับ เรื่องนี้มันก็เป็นหนึ่งใน บทสมการนั่นแหละนะฮะ เป็นสมการแบบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการทำ อ่านตอนนี้อาจจะค่อนข้างงงอยู่นะครับ เดี๋ยวพอไปทำโจทย์จะเข้าใจมากขึ้น โดยวิธีนี้เราจะนำขั้น1เนี่ยไปใช้ในขั้น2และนำขั้น2ไปใช้ในขั้น3พอทำขั้น3เสร็จก็จะตอบได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ดูก่อนว่าผลรวมของตัวและขาเป็นเท่าไหร่ ให้หาดูผลรวมของตัวและขานะ อย่างเช่นบอกว่ารวมกันได้20ตัว รวมกันได้80ขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาดูก่อน ซึ่งอาจจะไม่ใช้คำว่าตัวก็ได้นะ ในที่นี้อาจจะใช้คำว่าหัวก็ได้เนาะ เพราะว่าเวลานับหัวกับนับตัวเนี่ยมันก็จะได้จำนวนเท่าๆกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสัตว์1ตัวก็มี1หัวเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ โอเค ขั้นที่2นำไปสร้างตาราง นำข้อมูลจากข้อ1เนี่ยมาสร้างตาราง โดยแนะนำให้ใช้จำนวนหัวนะ จำนวนหัวหรือตัวของสัตว์นะ ขั้นที่3นำข้อมูลจากตารางเนี่ยมาตั้งสมการนิยมใช้ขานะครับ นิยมขาไปต่อเลยไปดูโจทย์กันนะครับ ขออภัยเรื่องลายมือนะครับ พอดีไม่ได้เขียนหนังสือนาน ปิดเทอมนานนะครับ แล้วช่วงนี้ไม่ได้ออกติวเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้เขียนอะไรเท่าไหร่ มาดูข้อ1เขาบอกว่า ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีหมูและไก่ โดยนับหัวรวมกันได้30หัว อันนี้ว่ากันนะ นับหัวรวมกันได้30หัว และนับขารวมกันได้102ขา จงหาว่ามีหมูและไก่อย่างละกี่ตัว ขั้นที่1ทำไง ขั้นที่1บอกว่าหาดูผลรวมของตัวและขา เราก็มาดูครับ อันนี้ เขานับหัวรวมกันได้30หัวข้อได้จำนวนหัวมาแล้ว ต่อไปนับขาตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม นับขารวมกันได้102ขา เสร็จแล้วนำไปสร้างตาราง เรื่องนี้ตารางสร้างเหมือนกันเลยนะครับ สร้างง่ายๆเลย นะฮะ ดู ปึ๊บ ขีดมา ปั๊บ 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 โอเค เอาประมาณนี้แหละ คร่าวๆนะครับ โดยนะครับ ด้านบนนะ ตรงนี้เราจะให้เป็นหัว เราเขียนคำว่าหัวนะ ส่วนตรงนี้เราจะเขียนว่าขานะครับ ด้านหน้าเราจะเอาชนิดของสัตว์มาใส่ตรงนี้นะครับ สัตว์ในข้อนี้มีอะไรบ้าง มีหมูกับไก่ แล้วก็ใส่หมูกับไก่เข้าไปฮะ หมู ไก่นะครับหมูกับไก่ ต่อไป ข้อ2เขาบอกว่า นำไปสร้างตารางนะครับนำไปสร้างตารางแนะนำให้ใช้หัว เราก็มาดูหัว ใช้หัวที่นี่ไม่ใช่หัวเรานะหมายถึงว่าหัว ของโจทย์อะหัวของสัตว์ที่เขานับมานะฮะ เราก็ไปดูหัวอยู่ไหนฟิว เขาบอกว่านับรวมกันได้30หัว30หัว ทีนี้เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนิดนึง คำว่า30หัว รวมกันได้ใช่ไหมฮะ30หัวเนี่ยมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าหมู กับไก่อะ หัวมันนะหัวมันอะรวมกันเท่ากับ30หัวถูกไหม ทีนี้เรารู้ไหมว่าหมูมันมีกี่หัวรู้ไหม ไม่รู้ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีกี่หัวให้เป็นอะไร ก็ให้เป็น x ถูกไหม สมมุติให้หมูมี x หัวนะ ก็จะเกิด x บวก ไก่เท่ากับ30หัว ตอนนี้เราได้หมูว่าเป็น x แล้วนะ โอเคเราก็มาเขียนหมูเป็น x ก่อนเพราะเราไม่รู้สมมุติให้เป็น x ก่อน เอาเป็น y เป็น z อะไรก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลย สมมุติหมูมี x หัวนะฮะ ต่อไปมาดูว่าไก่มันจะได้กี่หัวถ้าหมูเป็น x หัว เราก็แค่แก้สมการธรรมดาอยากได้ไก่ก็ย้าย x ออกไป x ทำอะไรอยู่กับไก่เนี่ย x ทำอะไรอยู่ บวกย้ายไปกลายเป็น ลบก็จะได้ไก่มาเนี่ยหัวไก่เท่ากับ30ลบ x หัวถูกไหม เราก็มาเขียนลงนะครับ แบบนี้นะ หรือ อธิบายขออธิบายตอนนี้นิดนึงนะครับให้มันเข้าใจง่ายขึ้น นะครับก็เรามาดูตรงความหมายของตัวนี้กัน สมมุติ เรามีเงิน30บาทนะครับ เรามีเงิน30บาท โดนเอาไป5บาท โดนเอาไป5บาท ผมให้เขาไป5บาทเงินเราก็จะเหลือเท่าไหร่30ลบ5ถูกไหม สมมุติผมมีเงิน20บาทให้เขาไป10บาทผมก็จะเหลือเงินอยู่20ลบ10บาทถูกไหม ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับเขามีอยู่ทั้งหมดกี่หัว30หัว เรากำหนดให้มันเป็นหมูไปแล้ว x เพราะฉะนั้นไก่มันก็จะต้องเป็นส่วนที่เหลือก็คือ30ลบ x หัวเข้าใจไหม เวลาไปสอบอย่าพลาดนะครับอย่าเอา x ขึ้นก่อนนะ หมายถึงไอตอนตั้งอะไม่ใช่ x ลบ30นะจะเป็น30ลบ x นะฮะ โอเค เราได้จำนวนหัวที่เป็นตัวแปรมาแล้วเนาะนะครับ เราก็มาดูตรงตารางครับตรงขา อย่าเพิ่งไปเอาไอ้ตรงนี้มาใส่นะไอ้ตัวนี้เก็บไปตั้งสมการ ไอ้ตัวเนี้ยเอามาใส่เดี๋ยวผมขอเขียนกำกับตรงนี้นะไอ้ตัวเนี้ย เอาไว้สร้าง เอาไว้ใส่ตาราง ส่วนไอ้ตัวเนี้ย เอาไว้ตั้งสมการนะฮะตั้งสมการ เขียนยังไงวะเนี่ยลืมละ ตั้งสมการนะฮะ โอเคทีนี้เรามาไล่ดูตามความเป็นจริงมากลับมาที่ตารางเรานะมาดูที่ตารางเรา เรามาไล่ดูตามความเป็นจริงก่อน หมูเนี่ยมันมีกี่ขาในความเป็นจริง มันมี4ขาถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น4แล้วมันมีกี่ตัว x ตัวดังนั้น หมูในที่นี้ก็จะมี 4x ขา งงไหมทำไมเป็น 4x ขาก็ อย่างเช่น สมมุติเรามีหมู5ตัวอย่างเงี้ยหมู1ตัวมีกี่ขามี4ขาเรามี5ตัวก็4 5ก็เป็น20ขาอะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้เราไม่ได้มีหมู x ตัวไงเรามีหมูอยู่ เราไม่ได้หมู5ตัวเรามีหมู x ตัวนะฮะหมู1ตัวมี4ขาเพราะฉะนั้นหมู x ตัวก็จะเป็น 4x ขาแบบเนี้ยเข้าใจไหม นะครับ จำนวนขาก็คือ อยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่ขาก็เอาจำนวนขาของมันนะครับไปคูณกับจำนวนตัวมันนั่นแหละ ต่อมานะฮะ ไก่มีกี่ขาไก่มี2ขาใช่ไหมไก่มี2ขา ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้มีไก่กี่ตัว30ลบ x ตัวนะครับ4x แล้วก็2ลบ 30x โอเคได้มาแล้ว ต่อไปเอาไปตั้งสมการ ตั้งยังไง ดูตรงนี้ฮะดูตัวนี้ดูตัวนี้ เขาบอกว่านับขาเห็นเขาว่านับขาไหมแปลว่าตอนนี้เราจะเลือกช่องนับขานะเราจะเลือกช่องนี้ ช่องนี้นะ นับขาเขาบอกว่ารวมกัน นับขารวมกัน คำว่ารวมกันเชิงคณิตศาสตร์คืออะไร ก็หมายถึงขาของหมูบวกกับขาของไก่เท่ากับ102ขาใช่ไหม ก็จะได้ว่าขาหมูเนี่ยรวมกับขาไก่เนี่ย จะเท่ากับ102ขาได้สมการแล้วนะครับก็แก้ธรรมดา 4x บวก2คูณเข้าไป60ลบ 2x เท่ากับ102 4x ลบ 2x เหลือ 2x 60 บวกอยู่ย้ายไปกลายเป็นลบ ผมเขียนละเอียดหน่อยนะ 2x ก็เลยจะเท่ากับเท่าไหร่42 x เดียวก็เท่ากับ21ใช่ไหม เห็นช้อย21ตอบเลยไหม ไม่ตอบ ไปดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกว่าจงหาว่ามีหมูและไก่อย่างละกี่ตัว ซึ่ง x เนี่ย x ที่เราได้เนี่ยฮะ x ที่เราได้ตรงนี้นะ ดูนะมันแทนอะไรฮะ เราให้ x แทนอะไร x มันแทนจำนวนของตัวหมูของหัวหมูแปลว่าข้อนี้เราได้ x มาเท่ากับ21แปลว่ามีหมูกี่ตัว21ตัว ต่อไปเขาอยากทราบจำนวนของไก่ด้วยเราก็มาดูช่องไก่ครับเอาค่า x มาแทนใส่ ก็เป็น30ลบ21ดังนั้นไก่ก็จะมี9ตัวนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หมู21ไก่9ตัวนะครับ โอเคไหม อ่ะมาดูข้อต่อไปทีนี้วิธีทำมันจะเริ่มตายตัวแล้วนะ ตั้งแบบนี้เลยนะฮะตั้งแบบนี้เกือบทุกข้อเลยนะครับไปดูด้วยกันก่อน ข้อนี้ อ่านโจทย์ก่อนในฟาร์มแห่งหนึ่งมีหมูกับไก่ โอ้ยหมูกับไก่อีกแล้วเหรอโอเคได้นับโดยนับหัวรวมนะอันนี้ว่ารวมโดยนับหัวรวมกันได้24หัวนับขารวมกันได้66ขาจงหาว่ามีหมูและไก่อย่างละกี่ตัว ตั้งตารางเลยครับตารางมาตาราง ขีด1 2 3ชืบ ชืบ ชึบโอเค นะครับ ข้างบนอันแรกเขียนหัวใช่ไหมหัว อันนี้เขียนขา ตัวละครในข้อนี้มีหมูกับไก่แล้วก็ใส่เข้าไปมีหมู มีไก่ นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลที่เขาให้มาครับเดี๋ยวผมจะวงไว้นะ เขาให้มาว่ามีนับหัวรวมกันได้24หัวถ้านับขานี่รวมกันได้66ขา เราก็เอาหัวมาตั้งใส่ตารางใช่ไหมส่วนตัวนี้เอาไว้ตั้งสมการ เอาหัวไปตั้งเอาหัวไปใส่ตารางเอาขาไปตั้งสมการเอาหัวมาใส่ตารางเอาขาไปตั้งสมการนะครับ เรารู้ไหมว่าหมูเนี่ยมันมีกี่หัว เขาบอกไหม เขาไม่ได้บอกเขาบอกแค่ว่ามันรวมกันแล้วได้24หัวเราก็สมมุติให้หมูมันมี x หัว นะครับ จากที่เขาบอกว่าหมูกับไก่เนี่ยรวมกันได้24หัวโดนหมูแย่งไปแล้วเป็นหมูไปแล้ว x ตัวเพราะฉะนั้นไก่ก็จะเหลือแค่24ลบ x ใช่ไหมเหมือนข้อนั้น ต่อไปมาดูขา ในความเป็นจริง หมูมีกี่ขา4ขาก็เป็น 4x ไก่มีกี่ขา2ขาก็เป็น2คูณกับ24ลบ x นะครับ4มาจากไหน4นี่คือจำนวนของขาหมูในโลกจริงนะครับหมูจริงๆมี4ขาคูณกับจำนวนตัวคือตัวนี้อันนี้ก็ไก่ในโลกจริงมี2ขาคูณกับจำนวนตัวก็คืออันนี้นะครับ โอเคไปตั้งสมการ มาดูตรงนี้ ก็บอกว่านับขารวมกันได้66ก็หมายถึงขาหมู นับขานะเราอยู่ช่องขา นับขารวมกันก็คือเอาขาหมูเนี่ยกับขาไก่มาบวกกันแล้วจะเท่ากับ66ขา ก็จะได้ว่า 4x บวก2คูณ24ลบ x เท่ากับ66 4x บวกแก้เหมือนเดิมนะฮะข้อนี้ก็พอๆกันนะครับเท่ากับ66เนาะ ก็ ตรงแก้สมการนะครับถ้าใครยังไม่คล่องก็ แนะนำว่าให้กลับไปดู EP 0 ก่อนนะ ผมสอนแก้สมการไว้อยู่นะครับ ก็เป็น 66 ลบ 48 2x 66 ลบ 48 ได้ 18 เนาะ 2คูณอยู่ย้ายมาเป็นหารได้ x มาเท่ากับ 9 อย่าเพิ่งตอบนะครับ เอา x ไปแทนใส่ในจำนวนนี้ก่อน หมูก็จะได้ 9 พอดีเลยใช่ไหม ส่วนไก่ก็จะเป็น 24 ลบ 9 ใช่ไหมครับ 24 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 15 ตัวนะครับ ได้ 15 ตัว เพราะฉะนั้นไปดูโจทย์เขาถามอะไร มีหมูกับไก่อย่างละกี่ตัว ตอบหมู 9 ไก่ 15 นะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ ลองกดหยุดแล้วทำเองก็ได้นะ ลองกดหยุดก่อนนะครับ หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ลองทำเองนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยกลับมาดูนะครับ โอเค ข้อนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่าในบึงแห่งหนึ่งพบนกกระยางตัวละครเปลี่ยนแล้ว นกกระยางกับกบอาศัยอยู่ร่วมกัน เมื่อนับขาของสัตว์ทั้งสองชนิดรวมกันได้ 264 ขาได้ขาแล้วนะครับ ขาเนี่ยรวมกันได้ 204 ขาเก็บไว้ ต่อไปและนับจำนวนสัตว์ทั้งสองรวมกันได้ 80 ตัวใช่ไหมโอเค เราก็วงไว้อีกนะครับ เราได้จำนวนตัวมาก็คือรวมกันได้ 80 ตัว ไปวาดตารางเหมือนเดิมจำไว้นะ เขาอาจจะใช้คำว่านับหัว หรือนับตัวก็ได้คิดเหมือนกันนะครับย้ำไว้อีกรอบหนึ่ง เผื่อแบบเฮ้ยพี่ครับข้อนี้ไม่มีหัวมีแต่ตัวทำไงทำเหมือนกันนะครับ สัตว์หนึ่งตัวก็มีหนึ่งหัวนั่นแหละนะครับ โอเค วาดตารางก่อนครับวาดตารางโอเค ขั้นแรกเราก็เขียน ปกติเราเขียนเป็นหัวกับขาเนาะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวกับขาแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับโจทย์ โจทย์ใช้ตัวเราก็ใช้ตัวกับขา ตัวละครมีตัวอะไรบ้าง มีนกกระยาง ผมใช้คำว่านกเฉยๆนะครับ ขี้เกียจเติมกระยางมันยาว นกกับกบโอเค ตรงนี้เราก็เอาตัวมาใส่ก่อนใช่ไหม ส่วนไอ้ตัวนี้เราจะเอาไว้ตั้งสมการนะครับ ตัวรู้ไหมว่ามีนกกี่ตัว ไม่รู้ให้นกเป็น x ตัว เขาบอกว่ารวมกันทั้งหมดได้ 80 เป็นนกไปแล้ว x เพราะฉะนั้นกบก็จะเป็น 80 ลบ x ถูกไหมไม่ใช่ x ลบ 80 นะ 80 ลบ x นะครับ ก็เพราะว่ามันมีอยู่ 80 มันเป็นนกไปแล้ว x ตัว มันก็จะเหลือ 80 ลบ x ที่จะเป็นกบนะครับ โอเค ต่อไปมาดูขา ตรงขาตัวเนี้ย นกมีกี่ขาฮะ นกมี2ขาคูณจำนวนตัวในที่นี้นกมี x ตัวก็เป็น 2x กบมีกี่ขา มี4ขานะ คูณกับจำนวนตัวก็คือ80ลบ x โอเคไปตั้งสมการ เขาบอกว่าขาเราก็เอาขาไป เขาบอกว่าขารวมกันได้ก็หมายถึงขานกบวกขากบเท่ากับ264นะครับ ก็เป็น 2x บวก4คูณ80ลบ x เท่ากับ264ใช่ไหม เราก็มาแก้สมการฮะ 2x บวก8 4 32เนาะ320ลบ 4x แก้ไปนะครับแก้ไป อันนี้ก็จะลบกันได้เหลือลบ 2x เท่ากับ264ลบ320ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเหลือลบ 2x เท่ากับลบ56 x เดียวก็จะเท่ากับ28ไหม28นะครับ โอเคเอาไปแทนใส่ก็จะได้ว่ามีนกทั้งหมด28ตัว กบก็จะเป็น80ลบ28ได้กี่ตัว80ลบ28ก็จะเหลือ52ตัวใช่ไหม นะครับเราก็ไปดูว่าโจทย์ถามอะไรคราวนี้โจทย์ถามอะไรฟืบจงหาว่ามีนกกระยางและกบอย่างละกี่ตัวก็ตอบ นก28ตัวกบ52ตัวนะครับเรียบร้อยนะฮะ มีอีกไหมเนี่ยผมมากี่ข้อเนี่ยโอ้มาหลายข้ออยู่เนี่ยโอเคปะทำ ข้อนี้ว่าตารางรอเลยนะครับว่าตารางเอาอ่านโจทย์ก่อนก็ได้สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีนกเป็น4เท่าของจำนวนเสือ เมื่อนับขาสัตว์พบว่ามีนกมากกว่าเสืออยู่12ขา จงหาว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีเสือและนกกี่ตัว แปลว่าเขาต้องมีตัวกับมีขา วาดตารางฮะ ฟึบ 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 มาดูฮะ ข้อนี้มีตัวเราก็ใส่ตัวเข้าไปใส่ขาเข้าไปตัวละครมี นก กับเสือนะฮะนกกับเสือ ทีนี้เรามาดูท่อนแรกครับดูที่โจทย์นะเดี๋ยวผมจะขีดเส้นใต้ไว้นะครับ เขาบอกว่า มีจำนวนนกเป็น4เท่าของจำนวนเสือ นกเป็น4เท่าของจำนวนเสือ นะครับ เรารู้ไหมว่ามีเสือกี่ตัว รู้ไหม ไม่รู้ผมให้เสือเป็น x ตัวไว้ก่อนนะผมให้เสือเป็น x ตัวไว้นะ ทีนี้เขาบอกว่าดูท่อนนี้ฮะ นกเป็น4เท่าของเสือเราก็มาตีความหมายนกเนี่ย ก็คือไอ้จำนวนของนกเนี่ยมันจะเท่ากับ4เท่าก็คือ4ใช่ไหมต่อไปเจอคำว่าของคืออะไรคูณจำนวนเสือ เสือมีจำนวนกี่ตัว x ตัวเพราะฉะนั้นจำนวนนกก็คือ4คูณ x หรือก็คือ 4x นะครับแปลว่าเอามาใส่นะ แปลว่านกมีจำนวน 4x ตัวนะครับ เพราะข้อนี้เขาไม่ได้บอกจำนวนตัวในภาพรวมมาก็คือหมายถึงว่าเขาไม่ได้รวมจำนวนตัวมาให้ แต่เขาบอกมาว่า นกเป็น4เท่าของเสือนะครับ เราให้เสือเป็น x นกก็เลยเป็น 4x นะครับโอเคได้จำนวนตัวครบแล้ว ข้อนี้อาจจะต่างข้ออื่นนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเนาะ มาดูจำนวนขาในความเป็นจริงฮะ ดูที่ตารางนะ นกมีกี่ขา2ขาก็เป็น2คูณ 4x เสือมีกี่ขา4ขาก็เป็น4คูณ x ใช่ไหมฮะ และท่อนนี้เขาบอกว่าขานกมากกว่าเสือ12ขา ผมจะขีดเส้นใต้ตรงนี้นะอันนี้ขอลบนะฮะ ดูด้วยกันนะ ขานก ผมสอนวิธีการแก้สมการไปแล้วเนาะ ทำยังวะทำแล้วล่ะนะครับ โอเคมาท่อนนี้ครับ คำว่าขานกมากกว่าเสือก็คือคำว่ามากกว่าเนี่ย ผมให้แปลงเป็นเครื่องหมายอะไรนะ ลบใช่ไหม เราลองจินตนาการหาชีวิตจริงเราก็ได้สมมุติผมบอกว่า ตู่สูงมากกว่าป้อม เท่าไหร่ ตู่สูงมากกว่าป้อมเท่าไหร่เป็นชื่อลุงแถวบ้านผมไม่เกี่ยวกับอะไรนะตู่สูงมากกว่าป้อมเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสูงตู่มาตั้งแล้วก็ส่วนสูงป้อมมาลบใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็เหมือนกัน ขานกมากกว่าขาเสือเท่าไหร่ก็แปลว่าเราจะเอาขานกมาตั้งนะครับ ขานกก็คือ 4x มากกว่าคือเอามาลบกับขาเสือ เอ้ยไม่ใช่สิ ขานกมันต้องเป็น2คูณ 4x มากกว่าก็ลบขาเสือก็คือ4คูณ x นะครับเท่ากับ12ถูกไหม มาแก้สมการ4 2เป็น 8x ลบ 4x เท่ากับ12ลบกันเหลือ 4x เท่ากับ12 x เดียวเท่ากับ3ใช่ไหม เอามาแทน เสือก็จะมี3ตัว ส่วนนกก็จะเป็น4คูณ3ก็เท่ากับ12ตัวนะครับโอเค เขาถามว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีเสือและนกอย่างละกี่ตัวก็ตอบนก12เสือ3นะครับ โอเคไปต่อไปต่อ ผมพยายามเลือกโจทย์ที่ มันต่างกันมานะ จะได้ฝึกทำให้มันครบทุกแบบนะครับ อาจจะ จำนวนโจทย์ที่พาทำอาจจะน้อยกว่าเรื่อง กว่า EP ผ่านๆมานะครับเพราะว่า รู้สึก EP ผ่านๆมามันจะคลิปมันจะยาวไปอะเนาะแบบอาจจะเบื่อนะครับก็เอาเป็นโจทย์ เอาเป็นคลิปสอนเนื้อหาก็จะพาทำโจทย์ประปรายนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปที่พาทำโจทย์ล้วนๆเลยอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ารอติดตามนะ โอเคมาดูข้อนี้ วัว สุกร ไก่ นับขารวมกันได้ 120 ขา เราขีดเส้นใต้ไว้ก่อน นับขารวมกันได้ 120 ขา ต่อมา สัตว์ทั้ง 3 ชนิดมีจำนวนตัวเท่ากัน ขีดเส้นใต้คำว่าจำนวนตัวเท่ากันนะครับ อยากทราบว่ามีสัตว์อย่างละกี่ตัว วาดไปเลยครับ วาดไป ปกติเราจะวาดแค่นี้ใช่ไหม แต่ข้อนี้เราต้องวาดเพิ่มอีกอันนึง เพราะว่าอะไร มันมีสัตว์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ด้านบนก็จะมีอะไรเหมือนเดิมครับ จำนวนตัวใช่ไหมเขาพูดถึงกับจำนวนขา ตัวแรกที่เขาพูดถึงก็คือวัว อันที่สองคือสุกร อะไรอะสุกรหมู แล้วก็ไก่ทำไมไม่ใช้หมูเนี่ย ช่างมันนะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนตัวฮะ ผมจะลากเส้นมานะ เอาตัวนี้มาใส่ตารางใช่ไหม ส่วนตัวนี้เอาไว้ตั้งสมการเนาะ นะครับ ทีนี้ดู เขาบอกว่ามีจำนวนตัวเท่ากัน จำนวนตัวเท่ากันแบบนี้ง่าย ถ้าเจอคำว่าจำนวนตัวเท่ากันนี่คือง่ายเลยนะฮะ เราให้วัวมี x ตัว แปลว่าสุกรก็ต้องมี x ตัว ไก่ก็ต้องมี x ตัว ก็เขาบอกว่าเท่ากันนะฮะ ทีนี้เรามาใส่ขาครับ วัวมีกี่ขา 4 ขาก็เป็น 4x สุกรหมูมีกี่ขา 4 ขาก็ 4x ไก่มี 2 ขาก็ 2x ถูกไหม ทีนี้มาดูเขาบอกว่าขารวมกันได้ใช่ไหม ก็แปลว่าเอา 3 อันนี้มาทำอะไรกัน บวกกันแล้วก็เท่ากับ 120 ก็เป็น 4x บวก 4x บวก 2x เท่ากับ 120 อันนี้รวมกันเป็น 10x เนาะ เท่ากับ 120 x เดียวก็เท่ากับ 12 เอามาแทนใส่ ก็แปลว่าสัตว์จะมีอย่างละ 12 ตัวใช่ไหม เพราะจำนวนตัวมันเท่ากันนะครับ ก็แปลว่าสัตว์จะมีอย่างละ 12 ตัว ตอบข้อ 2 นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ อาจจะพูดเบอร์บ้างต้องขออภัยวันนี้ผมทำงานแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้อัดตอนดึกๆละ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ใครอยากได้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ หรือว่าเหมือนเดิมอยากได้เรื่องอะไรก็ inbox มาบอกทาง Facebook ได้นะครับ Facebook ก็เหมือนเดิมนี่ชาวพงศ์นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ